แค่หยดสองหยดเท่านั้น อยู่มาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี หลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาค อานุภาพแห่งยาอายุวัฒนะ พวกลับแลถวายให้ท่านในป่าลึก หลวงปู่ศรีฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ เกิดในรัชกาลที่สาม อยู่มาถึงรัชกาลที่เก้า เป็นพระเจ็ดแผ่นดิน อายุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี สมัยก่อน ใครไปนิมนต์หลวงปู่ศรี ท่านจะบอกว่า หลวงปู่ไปไม่ได้หรอก ท่านอั้นปัสสาวะไม่อยู่ นั่งคุยอยู่พักหนึ่ง ก็ต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน ท่านบอกว่า มีผลจากการไปกินยาอายุวัฒนะมา ตอนนั้นหลวงปู่ไปธุดงค์แล้วหลงป่า ไปเจอพวกลับแลสามสี่คน ทำยาอายุวัฒนะให้กิน หลวงปู่ไปกินกับเขา หมดพอดี เขาเลยรวบรวมยาที่ติดอยู่บนเศษไม้ใบหญ้า มีเพียงหน่อยหนึ่งเท่านั้นให้หลวงปู่ฉัน ฉันแค่สองสามหยดเท่านั้น ท่านฉันแล้ว อยู่มาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี ถ้ากินเต็มสูตรแบบเขา จะอยู่ได้กี่ปี หลวงปู่ศรีฉันทสิริ ท่านเกิดเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นพระลูกวัดในสังกัด วัดเขาถ้ำบุญนาค ซึ่งขณะนั้น หลวงพ่อมหาสมบูรณ์ สิริสัมปุณโญ เป็นเจ้าอาวาส ได้นิมนต์หลวงปู่มาจำวัด เพื่อให้ช่วยสร้างวัด หลวงปู่ศรีฉันทสิริ ท่านเป็นชาวเมืองสุรินทร์ เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านถูกเข้าเกณฑ์ทหาร เข้ารับราชการ และเมื่อปลดจากสภาพการเป็นทหารมาแล้ว ท่านก็มายึดอาชีพค้าวัวค้าควาย และเป็นพราน อยู่แถวแถวเขตช่องแค ซึ่งแต่เดิมมีสภาพเป็นป่าดงดิบ และยังไม่ได้เป็นอำเภอตาคลี ท่านใช้ชีวิตเป็นหนุ่มอยู่หลายปี และรู้สึกเบื่อหน่ายในทางโลก จึงได้อุปสมบทเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โดยมีพระครูธรรมขันธ์สุนทร เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อบวชได้ระยะหนึ่งแล้ว ท่านจึงได้ย้ายมาจำพรรษา ที่ถ้ำเขาเสียบ เขตช่องแค อำเภอตาคลี เพราะก่อนบวชท่านเคยอยู่ในเขตนี้มาก่อน ก่อนที่จะมาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคลีนั้น หลวงปู่ศรี ท่านอยู่ที่วัดหนองลมพุก อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานี ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง พระครูนิวิตปริยัติคุณ พร้อมด้วยชาวบ้าน ได้พากันไปนิมนต์หลวงปู่ ให้มาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาค ในระยะแรกที่หลวงปู่มาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาคนั้น ท่านจำพรรษาอยู่ที่กุฏิไม้หลังเล็กๆหน้าปากทางขึ้นถ้ำ ปัจจุบันรื้อไปแล้ว ในขณะนั้น คนในตลาดตาคลี ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักหลวงปู่ และท่านก็ไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์อันใดให้ใครรับรู้ วันหนึ่งวันหนึ่ง ท่านจะนั่งตะบันหมากฉัน การฉันหมากของท่านก็ไม่เหมือนใคร เพราะท่านไม่ได้ฉันเปลือกไม้ที่เขามีขายตามท้องตลาดเหมือนคนทั่วไปกิน หลวงปู่ท่านฉันแก่นไม้คูนแดง ซึ่งจะมีคนตัดมาถวายตลอด ท่านจะนำมาฟันเป็นชิ้นๆ และนำลงตำให้ละเอียด แล้วจึงมาฉันกับหมากแทนเปลือกไม้ กิจสงฆ์ของท่านที่ทำเป็นประจำก็คือ หลวงปู่ท่านจะส่งน้ำตอนประมาณบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นของทุกวัน และหลวงปู่ จะตื่นนอนทำวัดเช้าตอนตีสาม ทุกวันอีกเช่นกัน บทสวดมนต์ที่หลวงปู่สวดเป็นประจำ ก็คือบทกรณียเมตตสูตร เป็นประจำ เรื่องมนต์นี้พระอาจารย์ประเทืองเคยถามหลวงปู่ว่า สวดมนต์บทไหนดี หลวงปู่จะบอกว่า ดีทุกบท บทที่สำคัญ กรณียเมตตสูตร ให้นั่งภาวนา ทำวัดสวดมนต์อย่าให้ขาด ท่านได้มรณภาพ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รวมอายุได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี บวชพระมาได้ แปดสิบเก้า พรรษา ขอขอบพระคุณเจ้าภาพทุกท่าน และท่านเจ้าของบทความ และที่มาเนื้อหาข้อมูลณที่นี้ด้วยครับ เรื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ